วันนี้ผมใส่เสื้อ ท้าวเวสสุวรรณมา เพราะอะไรฮะเพราะว่าท้าวเวสสุวรรณเนี่ย หน้าที่ของท่านก็คือปกป้อง หนึ่งในงานของท่านคือปกป้องพระพุทธศาสนาเราบอกภัยร้ายแรงอยู่ตอนเนี้ย ไม่ว่าจากภัยจากภายนอกเนี่ยครับภัยจาก ลัทธิที่อ้าง ศาสนา นะครับทำมาหากินลัทธิที่อ้างศาสนามาออกกฎหมายยึดครองประเทศ ลัทธิที่อ้างศาสนาแต่ในคำสอนในคัมภีร์อัลกุรอานแปลเป็นภาษาไทยแล้วเนี่ยนะครับสอนให้ฆ่าคนที่ไม่ศรัทธาอิสลามได้ ตัดแขนตัดขาตัดคอตัดมือตัดนิ้ว จับไปเป็นเชลยหรือจับไปยึดทรัพย์ นะครับจะทำอะไรก็ได้ นี่คือคำสอนที่เป็นที่อ้างว่าเป็นศาสนาเลยฮะ เนี่ยอย่างเงี้ย หลักฐานขนาดเนี้ย ก่อนหน้านี้ผมไม่เคยแตะเรื่องคริสต์เลย ผมพูดถึงแต่กระบวนการที่คิดการใหญ่ของอิสลาม บางกลุ่มนะฮะผมต้องบอกว่าไม่ใช่อิสลามทุกคนนะฮะ อิสลามชาวบ้านที่ทำมาหากินที่ นับถืออิสลามไปปกติไม่มีปัญหากับผมนะฮะ ผมกำลังพอพูดถึงกระบวนการ หรือในตามเนี่ยฮะแผนตาลาที่ตำปงเล่มเนี้ย แผนนโยบายลับขององค์กรอิสลามโลกที่มีต่อประเทศไทยอย่างเงี้ยครับ กระบวนการ แล้วในกระบวนการเนี่ย ก็ยังมีของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐลงไว้เลยว่า นะครับในนี้ก็มีหลักฐานอยู่ ว่าเขาไม่ใช่คิดจะยึดแต่ประเทศไทยนะ เขาจะเอาอาเซียนทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นไทยมาเลเซียอินโดนีเซียสิงคโปร์บรูไนฟิลิปปินส์ฮะจะทำเป็นรัฐอิสลามขนาดใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ตรงเนี้ยฮะ หนึ่งในแผน นะครับอยู่ในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ ท่านผู้ชมครับ เพราะฉะนั้น ไม่ใช่แค่ ประเทศไทย เพราะว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่า ในคัมภีร์กุรอานเนี่ย ในคัมภีร์กุรอานเนี่ย มีบางหน้านะครับที่ปะปนมาเนี่ยในนี้ผมอันนี้เล่มที่คัดมานะฮะแต่เล่มใหญ่เนี่ย ผมก็วางไว้อยู่อีกห้องหนึ่ง เล่มใหญ่ 1,700 กว่าหน้าเนี่ย ในคัมภีร์กุรอานเขียนระบุไว้ว่า โลกนี้เป็นของอัลเลาะห์เพราะงั้นคนที่นับถืออิสลามเนี่ยสามารถไปไหนก็ได้ ถ้าเจอคนที่ไม่นับถืออิสลาม ห้ามหันหลังกลับ ห้ามหันหลังกลับ นะครับ แล้วจะต้องชักชวนให้มาเป็นอิสลาม ถ้าใครไม่ศรัทธาถือว่าเป็นศัตรู อยู่ในคำสอนคำสั่งในคัมภีร์กุรอานครับ อยู่ในเนี้ย